World Wide With พิชิตคำถามสุดป่วนในวันนี้บุกตะลุยกองกำกับการสุนัขและม้าตำรวจ เพื่อค้นหาคำตอบที่ว่า
ทำไมหมาต้องใช้ลิ้นกินน้ำ
ทำไมหมาต้องใช้ลิ้นกินน้ และนักทดลองคนเก่ง เอ้ย นักทดลองตัวเก่งของพวกเราเนี่ยจะเป็นใครไปไม่ได้เลย นอกจากเจ้าสุนัขพวกนี้ น้องๆคิดว่าทำไมหมาเนี่ยถึงใช้ลิ้นกินน้ำไม่ใช้ปากแบบคนเราล่ะ
ผมคิดว่าเพราะว่ามันไม่มีแขนครับ มันเลยไม่สามารถกินน้ำได้
ถูกเลยแพนแต่หนูคิดว่านะ เพราะว่ามันลิ้นยาว แล้วมันก็ไม่ถนัดในการใช้ปากกินน้ำมันเลยใช้ลิ้นแทนค่ะ
ลิ้นยาวจริงๆด้วย <laughs> แต่ว่ามีอีกอย่างหนึ่งนะที่ยาวเหมือนกันก็คือปากมันอ่ะพี่ว่าเป็นเพราะว่าปากมันอ่ะยาวไม่เหมือนกับปากคนเราเลยทำให้มันเนี่ยต้องใช้ลิ้นช่วยในการกินน้ำแล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ยกินน้ำแบบหมาล่ะ คิดว่าจะเป็นยังไง
หนูคิดว่าต้องช้ามากแน่เลยค่ะ เพราะว่าหมาเนี่ยมันชิน มันทำมาตั้งแต่เกิดท่านี้ แต่ว่าเราไม่เคยทำเลย ถ้าเรามาแข่งกับมันเราต้องกินน้ำช้ามากเลยค่ะ
ใช่ครับ เพราะว่า คือคนเราอะลิ้นมันสั้นครับ
แต่ว่าจะเป็นแบบที่น้องๆคิดกันหรือเปล่าเนี่ยพี่ว่าเดี๋ยวเราไปทดสอบให้เห็นจริงกันเลยดีกว่า
เอาเลย
ไปเลย
ไปเลย
การแข่งขันกินน้ำ รอบแรกการแข่งขันกินน้ำโดยท่าทางของสุนัขเริ่มได้ เมื่อกี้เนี่ยเป็นน้ำเปล่าน้องหมาอาจจะไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่ ต่อไปเราลองมาเปลี่ยนเป็นนมกันดูบ้างดีกว่าค่ะ งั้นการแข่งขันการดื่มนมด้วยท่าทางของสุนัขเริ่มได้ เร็ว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  มาไลออนจะหมดแล้วนะ จะหมดแล้วเร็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 ว เชียร์แล้วนะ เดี๋ยวต่อไปเลยดูไลออน หมดแล้วนะหมดแล้วนะ ดูดิดูไลออนดูไลออนดิหมดแล้วเร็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 วผู้ชนะในรอบนี้ก็คือไลออนค่ะ หมดแล้ว ใช้ลิ้นกินแบบสุนัขเนี่ยอาจจะไม่ยุติธรรมเท่าไหร่เพราะว่าสุนัขเนี่ยเขาทำมาตั้งแต่เกิดแล้วถ้าให้เราไปทำเนี่ยอาจจะไม่ถนัดเพราะฉะนั้นรอบนี้เนี่ยพี่จะให้ตัวช่วยน้องๆเป็นนี่แก้วน้ำ
เย้ดีเลยค่ะ
เยี่ยมเลยครับ
นมในปริมาณที่เท่ากัน อุปกรณ์พร้อมแล้วเข้าประจำที่ เข้าประจำที่พร้อมแล้วการแข่งขันรอบที่สอง เริ่มได้ ไลออนรถเยอะมากน้องแพรแล้วน้องแพรแล้ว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  เย้ ผู้ชนะการแข่งขันรอบที่สองก็คือน้องแพนค่ะ
ใช้มือจับแก้วกินนมอย่างนี้โกงนี่นา
เฮ้ย หมาพูดได้
นั่นนี่ไลออนพูดได้เนี่ย
ไม่ต้องตกใจละค่ะเสียงหนูเอง
แต่ที่โน้ตพูดก็ถูกนะเพราะว่าใช้มือช่วยในการดื่มน้ำครับมันก็เลยสะดวกขึ้นไง
งั้นการแข่งขันรอบต่อไปเนี่ยพี่จะให้น้องๆเนี่ยใช้หลอดดูดแทนละกัน
เอาเลย
หนึ่ง สอง สามเริ่มได้ เร็ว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  เร็ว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 จะหมดแล้วจะหมดแล้ว เร็วหมดแล้วอีกนิดเดียวน้องเร็ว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  เร็ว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 น้องเร็วเร็วเร็ว เร็วอีกนิดเดียว ผู้ชนะในการแข่งขันรอบที่3ก็คือน้องรถค่ะ
ยังมีคนหนึ่งที่ยังไม่ได้แข่งขันกับเราเลย
ใครอ่ะน้องแพนก็แข่งไปแล้วน้องรถก็แข่งไปแล้วนี่
พี่แตงไงครับ
พี่ไงล่ะคะ
ฮะพี่ด้วยเหรอ โอ้ฮอลลี่
นี่ได้เหรียญทองแล้วนะได้เหรียญทองแล้ว
เก่งมาก
เก่งมากเลยเก่งมากเลย
กินได้ตั้งหลายถ้วยแน่